ก็อย่าไปลากยาวถึงศาลโลก อย่าไปพูดถึง ไอ ซี เจ เกี่ยวกับเรื่องเขตแดนเลย เพราะเราเสียเปรียบ ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอก เดี๋ยวจะหาว่าอวดรู้อวดเก่ง อีกอย่างทัวร์ลงอีก เราพูดได้อย่างเดียวก็คือ เริ่มต้นที่ว่า เอ็ม โอ ยู สี่สาม อย่าไปพูดถึงยกเลิก มันดีมี เอ็ม โอ ยู สี่สาม ผมพูดแค่นี้ก็พอ เพราะว่าอะไร เพราะพื้นที่ตรงนั้นเป็น No Man's Land เนี่ย เขมรเขาอยากได้ยึดคืนไป เพราะว่า เขาได้เปรียบ คำพิพากษาศาลโลกในเรื่องของเขาพระวิหาร ในเรื่องของกระบวนพิจารณา ในการสืบพยานต่างๆจนศาลได้ตัดสินให้ศาลให้ปราสาทเขาพระวิหารเฉพาะตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา เขาได้เปรียบตรงนั้นแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ที่กระบวนพิจารณาอยู่ที่ เหตุผลในการวินิจฉัยแล้วก็ พิจารณาพิพากษาของศาลโลกก็ออกมา ทำให้เราเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นอย่าไปเอ่ยถึงอย่าไปเอ่ย ไอ ซี เจ เราแล้วก็อย่าไปบอกว่า ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม ไอ้สี่สี่มันควรยกเลิก สี่สามนี่มันดีแล้ว ที่เราสู้กันลุกลบกันทุกวันเนี้ย เราเรารอดเพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สาม นะครับ เพราะมันเป็นเขต No Man's Land มันดีแล้ว หรือว่าคุณจะเอาเรื่องศาลโลกอะ เลิกดินแดนเอาแผนที่ไม่ต้องเอ่ย ด้วยเหตุนี้เขมรมันจึงได้ยึดถือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเรื่อยมา ที่เราคุยกันมาหรือผมพูดมานะมันผิด ผมมาพิจารณาอีกทีหนึ่ง ที่นี่ถ้าเขาเอ่ยว่า เราลุกลานเขาก่อนเรายิงเขา ต้องพิจารณานะถ้าผมเป็นไม่ใช่คนไทยนะ โดยที่เขาอ้างแต่คำพิพากษาของศาลโลกว่า อย่างนี้อย่างนี้ ในเนื้อเรื่องเนื้อหาอย่างนั้น เราไปทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไป คนที่มีความรู้เหมือนกัน คนที่มีความรู้และความมั่นคงเขาก็รู้เหมือนกันเขาปล่อยเราเล่นกันเฉยๆนี่แหละ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องพูดที่ว่า
พรคเพื่อไทยพร้อมเดินหน้านำพาประชาชนหลุดพ้นความยากจนล้างหนี้คนไทยด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา
เพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยจะต้อง พูดถึงว่าเขมรก็ละเมิด ล่วงล้ำอธิปไตยดินแดนของเรา และอ้าง เอ็ม โอ ยู สี่สาม ก็ได้เท่านั้นก่อน เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะเพราะเดี๋ยวเขาโฆษณาหาเสียง พรรคนี้มันก็เป็นพรรคที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมพูดตรงๆ เอา เอาเป็นไว้ซะก่อนตรงไหนดีวะ
รัฐสุจารีเบอร์ห้า
อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมก็มาใหม่
เบอร์ห้าพรรคเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่